คุณกบนะคะมาปรึกษาหมอเพื่อแก้ไขร่องน้ำตาค่ะ แต่ว่าจัดเป็นเคสที่ยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีร่องที่ลึกยาว และมีถุงไขมันที่ปูดออกมาด้วย รวมไปถึงหน้าแก้มนะคะ ที่มีความหย่อนคล้อยค่ะ การแก้ไขร่องที่ว่ายากแล้ว จะทำให้ถุงไขมันยุบด้วยยิ่งยากขึ้นไปอีกค่ะ ถุงไขมันใต้ตานะคะ เป็นเนื้อส่วนที่ทะลักออกมา เนื่องจากเนื้อหนังตานี้หย่อนคล้อย และหลวมไปหมดค่ะ เหมือนกำแพงที่มันพัง ไขมันก็เลยทะลักออกมานะคะ เราจึงจำเป็นต้องเติมร่องเพื่อซ่อมกำแพงด้วยค่ะ ถ้าร่องหาย ถุงไขมันยุบ หนังตาก็จะสดใส ย้อนวัยได้หลายปีเลยนะคะ เทคนิคที่หมอใช้นะคะ จะเน้นความปลอดภัยที่สุด และสร้างความแข็งแรงให้กับเนื้อเยื่อรอบดวงตานะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์อยู่ได้นานที่สุดค่ะ ก็หมอเข้าใจนะคะ ทุกคนอยากจะเติมร่องให้ออกมาสวย ก็จะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะ หมอเติมฟิลเลอร์ให้คนไข้นะคะ หมอก็มีความสุขนะคะ เหมือนงานศิลปหัตถกรรม ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อย เติมตรงนั้นหน่อย ตรงนี้หน่อย ค่อยแก้ไขไปทีละนิดจนเต็ม ฟังดูง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายแล้วค่ะ ต้องทำให้ถูกเทคนิคที่สำคัญความปลอดภัยต้องมาที่สุดนะคะ แต่สวยก็สำคัญมากๆเช่นกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเติมฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วนะคะ โดยที่หมอใช้ฟิลเลอร์ด้วย Dual Technique ค่ะ นั่นก็คือเติมฟิลเลอร์ที่ชั้นลึกและชั้นตื้นนะคะ เดี๋ยวหมอจะพามาดูใกล้ๆนะคะ หลังจากเติมฟิลเลอร์ใต้ตาไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าร่องใต้ตาดีขึ้นนะคะ และถุงใต้ตายุบลงค่ะ คนไข้เนี่ยดูเด็กลงสิบปี โดยที่ไม่ต้องทำศัลยกรรม หลังจากทำเนี่ยไม่บวมไม่ช้ำและไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะ